สวัสดีครับ กลับมาลุยกันต่อนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไป 2 วันครับ เริ่มด้วยเรื่องของทางด้านลีโอเนล messi ครับโอ้โห ทำลายสถิติเป็นว่าเล่นเลยนะนี่ครับต้องบอกนะครับว่า 3 วันทำลายสถิติที 3 วันทำลายสถิติที หลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่ก็เพิ่งจะยิงติดต่อกัน 2 ลูกนี่4เกมนะครับ ตอนนี้ 5 เกมแล้วนะสำหรับทางด้านลีโอเนล messi เกมล่าสุดยิง 2 ประตูนะครับ และ 1 ใน 2 เป็นลูกยิงฟรีคิกด้วย ใกล้ละใกล้ที่จะกลายมาเป็นเจ้าของสถิติใหม่นะครับ ที่ยิงฟรีคิกได้มากที่สุดในโลกครับสำหรับทางด้านลีโอเนล messi คนหนึ่งนี่ก็จะทำลายสถิติการยิงฟรีคิก อีกคนหนึ่งก็จะยิงให้ได้ถึง 1,000 ลูกอ่ะแหม2 GOAT นี่ต่างคนต่างไม่ยอมกันจริงๆเลยนะครับ โดยทางด้านลีโอเนล messi นี่พาทีมอินเตอร์ไมอามี่เจอกับทางด้านเนชวิลล์นะครับ แล้วก็เอาชนะไปได้ครับด้วยสกอร์ 2-1 ลูกแรกนี่เป็นลูกยิงฟรีคิกนะ คือกองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูของเนชวิลล์นี่ก็พยายามอยู่แล้วนะครับ รู้แล้วว่าต้องเป็น messi นี่ยังไงก็ต้องแบบปิดช่องให้ได้ แต่ก็ไม่วายครับยังอุตส่าห์โดนยิงเข้าไปจนได้นะครับ ส่วนลูกที่ 2 นี่แหมผู้รักษาประตูรับเต็มๆครับจะจ่ายผ่านหน้า messi ได้ไงครับ โดย messi นี่เอาบอลแล้วก็ยิงเข้าไปครับ เท่ากับว่าลีโอเนล messi นี่ยิง 2 ลูกติดต่อกัน 5 เกมนะครับที่ทำลายสถิติทุกสิ่งทุกอย่างย่อยยับครับ สถิติของตัวเองเพิ่งจะทำเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตอนนี้ทำอีกหนึ่งสถิติอีกแล้วครับทางด้านมัสเคราโนออกมาบอกนะครับว่าโหอย่าง messi ดีทำลายสถิติทุกๆ 3 วันครับไม่มีใครทำได้เหมือนกับทางด้านลีโออีกแล้ว เท่ากับว่าในฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 27 เกม ยิงไป 22 ประตู แล้วก็ทำได้อีก 7 แอสซิสต์ครับ 15 เกมนะครับในลีกยิงไปแล้วทั้งหมด 16 ประตูครับ ก็เรียกว่านำเป็นดาวซัลโวสูงสุดร่วมอยู่นะสำหรับทางด้านลีโอเนล messi ครับ จริงๆแล้วตอนแรกนี่มัสเคราโนเขาก็บอกนะครับว่ามีแนวความคิดนะว่าจะให้ทางด้านลีโอเนล messi พักครับ แต่ว่า messi นี่เขาบอกว่าเขาโอเคครับเขาพร้อมที่จะลงสนามเขามีความรู้สึกดีครับ เพราะฉะนั้นก็เลยให้ลีโอนี่ลงสนามครับแล้วก็แบบทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆครับแบกจริงๆอ่ะนะครับแหมขนาดทางด้านหลุยส์ซัวเรสมีโอกาสเน่งๆนะยังยิงไปไหนก็ไม่รู้ครับถ้าหากไม่ได้ลีโอเนล messi ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครจะมาช่วยยิงทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ครับ นอกเหนือจากเรื่องของผลงานในสนามของลีโอเนล messi นี่อินเตอร์ไมอามี่ก็ต้องพยายามต่อสัญญาใหม่ให้กับทางด้าน messi ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้ฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่นี่ก็พยายามนะครับที่จะไปหานักเตะอื่นๆเนี่ยเข้าสู่ทีมครับก็กล่าวว่าไปดึงนักเตะซูเปอร์สตาร์เข้าสู่ทีม หวังว่าจะให้ลีโอเนล messi เนี่ยยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ มันก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ ส่วนนี้ครับต้องบอกแล้วครับว่าพลิกล็อกแบบชนิดที่เรียกว่าหน้าแหกกันไปตามๆกันน่ะ ก่อนเกมนะครับรอบชิงชนะเลิศศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเนี่ยไม่มีสื่อเจ้าไหนนะครับที่บอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะแพ้กับทางด้านเชลซีทุกสำนักบอกว่า PSG จะคว้าแชมป์รายการนี้ หลังจากที่ผลงานของเขานี่สุดยอดจริงๆในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ แต่ว่าที่ไหนได้ เชลซีครับยิ่งกว่าหักปากกาเซียนซะอีกครับเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วไม่ใช่แบบเอาชนะแบบธรรมดาธรรมดาด้วยนะครับสกอร์แบบขาดกระจุยเลยครับ3-0 เกมนี่คือมันจบ ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกอะครับจริงๆจะว่าไปแล้วนี่คือ10นาทีด้วยซ้ำไปอะนะครับคือตั้งแต่ช่วงนาทีที่20ถึง30นี่คือ จบเลยครับสำหรับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับ เชลซีนี่ก็มีทางด้านโรเบิร์ตซานเชสนะครับกุสโต ชาโลบา โควิล คูเคริยา ริสเจมส์ครับ คอยเซโด โคพาเมอร์ เอนโซ เฟอร์นันเดส เปโดเนโต แล้วก็เป็นทางด้านเจ้าเปโดรนี่ยืนหน้าเป้าครับโหแล้ว สองนัดยิง3ประตูครับสำหรับนักเตะใหม่ของเชลซี เรียกว่าเฉียบขาดจริงๆนะแถว คือต้องบอกครับว่าแนวรุกของเชลซีนี่ค่อนข้างจะลงตัวทีเดียวนะครับแถมตัวสำรองอย่างเลียมดิแลบนี่แม็กก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับในเกมนี้เนี่ย ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงก็ถือว่าเป็น11นักเตะตัวจริงที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ดอนนารุมม่าครับเมนเดส เบราโด มาควินยอส ฮาคิมี เนเวส ฟิตินยา ฟาเบนลุยส์ คาวารัส คาเรีย เดมเบเล่ และก็ทางด้านดูเอครับ เกมนี้นี่ต้องชมทางด้านมาเรสกานะครับคือบอกกันว่าคือถ้าเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วคุณแบบเป็นเน้นตั้งรับนะไม่มีทางครับยังไงคุณก็เละแน่นอนนะครับ โอเคเชลซีอาจจะตั้งรับก็จริงนะมีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเชลซีเนี่ยจะใช้วิธี press นะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับจนทำให้พวกตัวทำเกมของปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ออกบอลไม่ได้เลยนะครับแล้วพวกเขานี่มีโอกาสเกือบจะขึ้นนำด้วยแต่ช่วงต้นเกมนะครับพาเมอร์ยิง เรียกว่าเข้าไปแล้วอ่ะลูกนั้นน่ะนะโอ้เฉียดไปนิดเดียวเท่านั้นเองครับ แต่ไม่รอดครับนาทีที่ 22 พาเมอร์เกมนี้นี่2ลูกกับอีก1แอสซิสต์นะครับผลงานนี่เหนือจริงๆนะสำหรับนักเตะคนนี้ครับ ก็เป็นจังหวะการต่อบอลขึ้นมานะครับสวยจริงๆครับแล้วก็จบที่ทางด้านพาเมอร์นะลูกแรกนี่ยิงเฉี่ยวเสาไปนิดนึงใช่ไหมครับ รอบนี้ไม่มีเฉี่ยวครับยิงแบบ เบียดเสาเข้าไปเลยครับ1-0แล้วหลังจากนั้นครับนาทีที่30เหมือนเดิมอีกนะครับเป็นทางด้านพาเมอร์ครับ2-0เนี่ยคือเจอ2ลูกติดๆกันเข้าไปนี่ปารีสแซงต์แชร์แมง แก้เกมไม่ออกเลยนะครับคือมันโดนแบบ เร็วมากอะนะครับแล้วนาทีที่ 43 ครับเป็นทางด้านเปโดรครับอันนี้เป็นจังหวะสวนกลับเข้ามาเปโดรนี่แบบชิปบอลนิ่มๆครับผ่านทางด้านดอนนารูม่าเข้าไป ครึ่งแรก3-0 จบละสำหรับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับ คือหลังมานี่เชลซีก็แบบ ถอยต่ำลงมานะให้ฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ได้มีโอกาสบุกบ้างอ่ะนะครับก็มีจังหวะยิงเหมือนกันนะครับซานเชสอีกก็ต้องโชว์แบบโอ้โหโชว์ super save อ่ะข้างหลังนี่เซฟเยอะเหมือนกันสำหรับทางด้านซานเชสครับแต่ก็อย่างว่านะคือ ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ต้องดาหน้าบุกนะครับแล้วก็เชลซีคือไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะนี่แหละแปลกก็มีโอกาสลงมานะครับช่วงครึ่งหลังนี่มีโอกาสส่องไกลด้วยแต่ว่าดอนนารุม่าก็ไม่พลาดนะครับ นาทีที่ 86 ท้ายเกมครับทางด้านเนเวสนี่โดนใบแดงครับตอนแรกนี่กรรมการให้แค่ใบเหลืองนะครับไปเช็ค VR กลับมานี่อ่ะเอาใบแดงไปเลยครับ หมดเวลาทางด้านเชลซีครับถล่มปารีสแซงต์แชร์แมงไปยับเยินครับ 3-0 ไม่น่าเชื่อนะครับเชลซีจากทีมที่ช่วงเปิดฤดูกาลนี่ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับหลังจากนั้นก็ทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับไปเล่นใน บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วเนี่ยโอ้สุดๆจริงๆครับคว้าแชมป์สโมสรโลก เขาได้รับเงินรางวัลเนี่ย 142.3 ล้านดอลลาร์นะครับโหเรียกว่ารวยเละเทะไปเลยอะนะครับอันดับ2นี่ก็เป็นทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเป็นทางด้านเรอัลมาดริดรองลงมาครับ ส่วนนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้นี่เป็นของทางด้านโคพาเมอร์นะครับก็ทำไป3ประตูกับอีก2แอสซิสต์ครับ ส่วนผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเป็นทางด้านโรเบิร์ตซานเชสเพื่อนร่วมทีมนี่แหละครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงก็มีทางด้านดูเอนะครับเป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมส่วนรางวัลดาวซัลโวสูงสุดครับเป็นทางด้านกอนซาโลกาเซียครับส่วนหน้าของเรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คือคงจะรู้นะครับโอ้เนี่ยรสชาติของความพ่ายแพ้นี่มันเป็นยังไงครับโดนถล่มยับเยินเป็นยังไงก่อนหน้านี้นี่ถล่มหลายๆทีมมานะทำผลงานนี่น่าประทับใจมากๆนะครับในครึ่งเวลาแรกคืองงเหมือนกันนะว่าปารีสแซงต์แชร์แมงปกติในครึ่งแรกนี่พวกเขาเดินหน้าถล่มอย่างเดียวแต่ปรากฏว่า ในรอบชิงชนะเลิศเอนโซมาเรสกาครับกึ๋นนี่สุดยอดจริงๆครับแก้เกมนะครับแล้วก็กดดันทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ครึ่งแรก PSG นี่เล่นอะไรไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าครึ่งหลังนี่จะทำผลงานดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วมัน comeback มาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าสกอร์มันกระจุยไปแล้ว อัลเคเลฟี่นี่ก็ไม่พอใจละนะครับถึงแม้ว่าอาจจะบอกว่าโอเคแค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะแม้แต่ว่าสีหน้าท่าทางแววตานี่คือ แม่ก็อยากจะให้ทีมเนี่ยได้อีกสักแชมป์หนึ่งนะครับหลังจากที่กวาดมาแล้วนี่ทุกแชมป์นะครับรวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย มันคือ football นะครับบอกครับว่ามันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับ football เกมเดียวจบเนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ครับแต่ที่หลายๆคนงงเนี่ยอย่างท่านโคพาเมอร์ก็งงนะครับว่าเฮ้ยไอตอนรับถ้วยรางวัลเนี่ยไอโดนัลด์ทรัมป์มันมาเกี่ยวอะไรด้วยครับ มันไม่เห็นต้องมายุ่งต้องมาแจมอะไรด้วยเลยครับแต่ว่าต้องมาอยู่ตรงนั้นน่ะ ปกติเรื่อง ของมารยาทนี่โดนัลด์ทรัมป์เขาก็ไม่ค่อยจะไอ้นี่อยู่แล้วเนาะนะครับไม่ค่อยจะสนใจไม่ค่อยจะแคร์ใครอยู่แล้วด้วยครับ แต่ช่วงที่หมดเวลานี่แหมก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับนักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงกับเชลซีเนี่ยก็มีเรื่องมีราวกันนะครับฝั่งของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงก็คงอาจจะแบบ รับไม่ได้อะส่วนเชลซีก็น่าที่ออกอาการดีใจมากไปหน่อยครับแต่ว่าหลุยส์เอลิเก้ก็ไม่น่าที่จะเข้าไปยุ่งครับกลางวงเขาบอกนะครับว่าเอ้ยเขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปหาเรื่องไปห้ามไปยั่วยุอะไรนะครับจะเข้าไปแยกอ่ะนะแต่ว่าภาพที่ออกมานี่ดูเหมือนว่าเขาเป็นฝ่ายหาเรื่องจริงๆแล้วคืออยู่เฉยๆดีกว่านะสำหรับทางด้านเอลิเก้ครับให้เด็กๆเขาเคลียร์กันเองอ่ะนะครับอ่ะแต่ว่าก็จบไปแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเชลซีนี่สุดยอดจริงครับพวกคุณนี่เหลือเชื่อจริงๆเกมนี้เชลซีไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าคือถ้าแพ้พวกเขาแค่เสมอตัวครับแต่ว่าชนะมานี่โอ้โหดังไปทั่วโลกเลยครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ